น้องคิดว่า Honda ราคากี่บาท
2 ล้านก็ปกตินี่พี่
จับตรงนี้ดูดิ สวัสดีครับน้องจีจาน
สวัสดีค่ะ
น้องคิดว่า Honda คันข้างๆพี่เนี่ยราคากี่บาทครับทายถูกพี่ให้500 บาท
2 ล้าน
ดูเสื้อทรงองค์เอวของรถก่อนให้อีก2คำตอบเยอะกว่านี้มากขออีกหลัก10เลยอะ
ไม่มีใบหรอ
10 ล้าน15 ล้าน25 ล้านถ้าตอบถูกพี่พาไปขับรถเล่นด้วยทายมาเลยคำตอบเดียวเอามา
จริงเหรอ เอ้ยแต่มันคุ้นๆอยู่นะแบบไอ้2กับ3อ่ะเลือก3ละกัน 25ล้านใช่
25 ล้านใช่ไหม ถูกต้องครับผมโอ้โหไปครับอยากลองขับไหม
อยากลองขับ
เอา มาเดี๋ยวพา
ให้ขับจริงเหรอ
ตามมาน้องจีจ้าขับเป็นไหมเนี่ย
ขับเป็นจะบอกให้นะเรียนขับรถมาแล้วแต่ว่าแม่ไม่ให้ขับ
โอ้แม่คิดถูกกันแหละเปิดเป็นหรือเปล่า
เปิดเป็นหนูแอบดูพี่
เฮ้ยเกือบไม่เป็นนะเนี่ยจริงๆก็ต้องกดแล้วค่อยเปิดโอเคเอาเดี๋ยวน้องจีจ้า
ก็แล้วไง
นั่งเลยนั่งเลย โอเค น้องจีจ้าขับเป็นใช่ไหม
ไม่เอาหนูไม่ขับหนูกลัวจริง
ให้กดสตาร์ททีหนึ่งก็ได้อย่าเบรกอย่าเบรกก่อนเบรกอยู่ซ้ายหรือขวา
อยู่นี่
อันนั้นคันเร่ง <laughs> กดปุ่มนี้
ได้ยังอ่ะ
อุ้ย
<laughs> มันขยับ
อ๋อมันแบบตามสรีระเราไงโอเคงั้นเดี๋ยวพี่ขับพาวนนิดนึง
หนูก็อยากรู้เหมือนกัน25 ล้านมันจะแรงแค่ไหนกันใช่เนาะ
โอเค ไปเดี๋ยวพี่จัดให้ พี่มีให้เลือกอยู่3 choice นะครับโหมด normal โหมด sport และโหมด sport plus เราอยากได้โหมดไหนให้เลือกเลย
ปอดพัด
อะไรครับ
ก็ปกตินี่พี่
มันก็ได้ประมาณนี้แหละคันเนี้ย เราลองจับตรงนี้ดูดิ เดี๋ยวพี่มีเกมหนึ่งมาให้เล่นถ้าน้องทำได้พี่ให้เพิ่มอีก500เป็น 1,000 บาทน้องสนใจไหมพี่แค่ให้จับคอนโซลตรงนี้
ได้
ตอนยังเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเราพี่จะนับแล้วนะ1 2ไป
โอ้ยพี่แรง หนูเข้าใจแล้วทำไมมัน25 ล้าน
เข้าใจแล้วใช่ไหมทำไม25 ล้านวันนี้ขอลาไปก่อนอย่าลืมไปกดติดตามน้องจีจานด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครติดตามผมแล้วผมไปสัมภาษณ์ชวนรถขึ้นเท่ๆ300 กะลาแบบนี้รับไปเลยครับ500 บาทกดติดตามเลย